สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมปุ๋ย ชาแนล นะ วันนี้จะพามาอย่างเมืองวัดถ้ำพญานาค สักชื่อวัดอย่างจำบ่ได้เลย อยู่จังหวัดศรีสะเกษ เป็นวัดสร้างใหม่เพิ่งสร้างได้ปีสองปี วัดถ้ำพญานาคที่จะพาอย่างเลาะเบิ่งว่าบรรยากาศมันดีร่มรื่นขนาดไหน มาเบิ่งเลย ตอนนี้กำลังที่ย่างเขาทำ ทางเขาลมเย็นลมช่วงนี้มันโควิดคนเลยบ่ค่อยมาหลาย กำลังสร้างใหม่กำลังสร้างยังบ่ทันแล้ว เสาปูนจะยังก็ยังบ่ทันนะ กำลังเริ่มสร้าง วัดถ้ำพญานาคจังหวัดศรีสะเกษ สิบ่ฮู้ว่าวัดอิหยังได้สิถามเขาวัดหยัง จำชื่อมันลืมหลง ชื่อวัดหยังมีกวาง อาดสร้าง สร้างก็ตัวใหญ่เลย ถ่ายบรรยากาศทางเขา อันนี้คืออหย่าง มันคือตัวอหย่าง
ไอ้เขาตัวอะไรอ่ะอีไม่ค่อยรักอ่ะ
จิงโจ้เหรอ กระป๋อมยักษ์ <laughs> เฮ้ยมันกินในนี้ด้วย คืออหย่าง
อีกนี้ในไดโนเสาร์
เนาะ อย่างดีอ่ะ บรรยากาศอย่างดีอ่ะ มีดอกบัวใหญ่อ่ะ ลมลื่น ป่าไม้ ลมเย็นเย็น งามแฮง อย่างทางเขา ถ้ำพญานาคมีพระธาตุใหญ่เนาะคุณ มาพระธาตุใหญ่กำลังสร้าง กำลังสร้างยังบ่แล้ว ทางเขา ย่างมาเรื่อยๆลมเย็นเย็นบรรยากาศดีแฮงเนี่ย มีต้นไม้ใหญ่ๆมาทางเขาก็ยังแบบสุดยอดเลย เฮ้ย เดี๋ยวมาศรีสะเกษนี่ต้องมาเที่ยวเด้อ นี่มันยุคโควิดนะเพราะมันโควิดนี่คือสิงามกว่านี้ คนคือสิหลายเพราะมันโควิดนี่ คนคือสิมาเที่ยวหลาย อืม เรียกวัดอะไรนะหนลืมแล้ว
เจ้าแม่ตะเคียน
อันนี้เขาเรียกวัดอะไรนะ
วัดศรีมงคลรัตนา
วัดศรีมงคลรัตนา หา วัดศรีมงคลรัตนาจังหวัดศรีสะเกษนะ วัดธรรมพญานาค วัดหางทางขึ้น ลมเย็นเย็นโอ้บรรยากาศดีแห้งไง นี่คือเจ้าแม่ตะเคียน นี่บรรยากาศข้างบน นี่แค่ส่วนหนึ่ง งามแห้ง เบิงลากไม้ อ่าสมัยใหญ่ บรรยากาศดีดีอยู่นี่ เย็นลมพัดว่อยๆเสียงนกเสียงกาฮ้อง บ่ได้มาศรีสะเกษอย่าลืมมาเที่ยวเด้อ งามแห้งตรงนี้ ลมพัด โอ้ นี่หมู่นี้ให้งาม นี่ของพญานาค เป็นรูปปั้นพญานาคคือรูปปั้นนกยูง ครับ งามแห้ง บรรยากาศลมรื่นเย็นลมพัดว่อยๆอยู่ เราจะมาวัดธรรมพญานาคบรรยากาศเย็น นี่เพิ่งสร้างสร้างยังบ่ทันแล้ว ถ้าสร้างแล้วนี่น่าสิแบบ งาม นี่ยังสร้างบ่แล้วอยู่บางท้าก็สร้างก็มี นี่พญานาคเพิ่นยัง บ่แล้ว อ๋อ อากาศดี ปาดนกยูงใหญ่ เบิ่งรูปปั้นนกยูง วันนางถ่ายรูป นกยูง บรรยากาศลมเลื่อนเย็น วัดนี้ เย็นแห้งเข้ามาในเงียบสงบบรรยากาศดี มีแต่ลมต้นไม้ คนอาจจะบ่ค่อยหลายมันช่วงนี้โควิดเนาะคนบ่ค่อยมาเที่ยว ยุคโควิด ว่าโควิดซาก็สิสร้างแล้วสิงามค่ะ งามแห้ง อ่านี่เขากำลังสร้างยังบ่ทันแล้วอยู่ข้างบน ยังบ่มีหลังคาอยู่ สิพาย่างเลาะเบิ่งรอบทิศรอบๆทั่วๆมันก็แบบ ท่องเที่ยวเลยตรงนี้ นี่ทอดทางเข้าถ้ำพญานาค เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเด้อสิเป็นจั่งใดบรรยากาศ เออ ป๊าด งามแรง โอ้ อาจสิเสียงดังอยู่เด้อเขาก่อสร้างอยู่ อืม สาธุ สาธุ ถ้ำพญานาค โอ้งามแรงพี่น้อง อืม เสียงดังบ่ได้เด้อคนหลาย เบิ่งแค่รูปภาพเอา เขากำลังก่อสร้าง ก่อสร้างอยู่ อืมข้างบน อ่า งามแรง อืม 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 งามงาม ที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อนี่ นี่เพิ่งสร้างถ้าสร้างแล้วนี่จักส่ำใด อ่า เว้าเสียงดังบ่ได้เด้อ คนมันเดี๋ยวสิรบกวนผู้อื่นเขา อืม งามแรงพี่น้อง อืม สร้างยังบ่ทันแล้ว คนก็อาจสิมีอยู่ บ่หลายโควิดช่วงนี้คนเลยบ่ค่อยเข้ามา อืม อ่า อืม งามแรง วัดถ้ำพญานาค วัดถ้ำพญานาคจังหวัดศรีสะเกษ อ่า งามคักงามแน่ มีพระธาตุอยู่ ข้างบน เนี่ยอย่างเราเบิ่ง ตามซอกตามมุมก็เห็นแบบ งามแฮง ถ้ำพญานาคแต่เขาหาก็เพิ่งสร้าง หาก็เพิ่งสร้าง ในโลกภาพ รูปภาพ หาก็เพิ่งสร้างยังบ่ทันแล้วถ้าแล้วนี่คือแบบ ของพญานาค อืม วัดถ้ำพญานาค วัดศรีสะเกษ โอ้ หรูหราอลังการ แบบ งามแฮง ได้ถ่ายรูปยัง ถ่ายรูปยัง
ได้สี่ห้า
ห้ารูป
ซื้อเลยงวดนี้
ฮะ งามแฮง บรรยากาศโอ้สุดยอด เอาเคยพ้ออยู่ไสจั่งซี้เด้องามแฮง เบิ่งคือถ้ำแฮงอีหลี เบิ่งย้อย บรรยากาศข้างบน เออ ถ้ำพญานาค นี่สร้างมาแล้วนี่เพิ่งสร้างทางนั้นก็ยังสร้างอยู่เป็นก่อสร้าง มีของพวก บูชาพวกหยังพวก ของนับถือของบูชาบูชามีหมด เขียนไว้ของเกี่ยวกับพญานาค ไปบูชา ใครอยากได้อิหยังของศักดิ์สิทธิ์ บูชา มีทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับพญานาค เสริมดวงบารมี ของบูชา มาเด้อ ใครอยากมามาเด้อ ที่ศรีสะเกษ งามแฮง บรรยากาศตอนนี้ก็ออกมาจากถ้ำเลย คนก็กำลังหลั่งมาหลายอยู่ มากราบไหว้บูชา บรรยากาศนี่โอ้ยดีแฮงลมรื่นเย็น ออกมาแล้ว ออกมานั่งอยู่ข้างนอกเย็น ลมวอยวอยบรรยากาศ มาพักผ่อนอยู่มากราบไหว้มาท่องมาเที่ยว จังหวัดศรีสะเกษ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย